ตื่นเต้นมาก
โอเค ใกล้เกินไป
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเค
รู้มันได้ข้างเดียวสวัสดีค่ะ
เริ่มค่ะ
วันนี้เนเน่จะไปเต้นที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ทำผมเสร็จแล้วป๊าป๊าไม่ได้ถ่ายตอนทำผม แล้วก็แต่งหน้าอยู่ป๊าป๊ามาถ่ายผมลูกดูข้างหลังสิ ว้าววันนี้ teacher วันนี้
สวยจังเลย
teacher ให้ติดอะไรนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ความร่วมมือหน่อย มันจะขี้เหร่แล้วเนี่ย มันจะขี้เหร่แล้วเนี่ย ให้ความร่วมมือหน่อยไอ้เงยหน้าขึ้น เดี๋ยวมันจะไม่สวยเท่าเพื่อนนะ เดี๋ยวยังไม่เสร็จลูก ตรงนี้ยังไม่มีหางคิ้ว อันนี้นะคะ จะไปเต้นที่โรงเรียนนะคะ วันนี้ก็เลยเตรียมตัวตอนเช้านะคะ คุณครูให้ไปก่อนแปดโมงครึ่งค่ะ เข้มหรือยัง เข้มพอหรือยังว่ามันถ่ายผมหน่อย นี่ ถ่ายไปข้างหลังสิคะ เออ ม้วน เออ เป็นวงกลมนี่ พรึบพรึบพรึบ อย่างนี้ทุกคน กดติดตามเนเน่แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำดั้งให้โด่งก่อน เราดั้งให้โด่งก่อน ดั้งมันยังไม่โด่งค่ะ นี่ทุกคนดู ดูหน้าเน่ป้าถ่ายหน้าลูกอย่าทำหน้ายื้ออย่างนั้นสิ มีดั้งยัง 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 ไหนมาดูดิ หาแล้วสติกเกอร์หนูอยู่ไหน สติกเกอร์เธออยู่ไหน พูด พูดความจริงออกมาเธอสติกเกอร์เธอไว้ไหน
ใช่ไหมคะ
เฮ้ย นี่นะคะ ชุดเต็มตัวเขา อ่ะยืนสิ เก๊กเก๊กสวยๆ ว้าว ว้าว ทำผมทำผมดูผมเน่นะคะ สวยมากเลย นี่ เออ เอ็กท่าที่ลูก เอ็กท่าที่เออเต้นให้ดูโอเคนะคะนะคะ เจอกันสักแป๊บหนึ่งอ้อยคิดถึงจังเลย ไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะ ออกมามาหากัน รู้รู้บ้างหรือเปล่า คนขี้เหงาค่อยอยากเจอโอ้โหตอนนี้อยู่เซเว่นนะคะ เรามาป๊าป๊าจะกินข้าวนะคะ เราก็เลยมาดูซื้อของกันนะคะ นี่ดูหน้าดูแต่งผมทำผมนี่ นี่ผมเขาวันนี้เลิศมาก เอ้ยอายืนเกาะกอดเอว กอดเอว นี่ทุกคนดูมันเลิศตรงนี้แหละนี่
ไม่ได้ดูประตู
มีจุ๊บจุ๊บให้กำลังใจด้วยนะคะให้กำลังใจด้วยนะคะ
ถ้าหนูจะส่งมามาให้โอเคไหม
อืม โอเคโอเคมามา ลูกเต้นสวยมาให้เลยโอเคไหม
โอเค
โอเค
ถ้าถ้าหนูจะไม่จดแม่ไม่ให้โอเคไหม
เออโอเค โอเคนะคะเออ
โอเค
รอชมผลงานเน่ๆนะคะ
ค่ะ นะคะ
เออ
แป๊บนึงโอ๊ย
อ๋อคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะ
เห็นนะคะ
นะคะ
ถ้า
ออกมานะคะ
ออกมามาหากัน
รู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่อยู่ก็อยาก
อยู่เนื้อในปากคนกินลูกอยากเจอ
เออว้าวกู๊ดเกิร์ลมากเลยค่ะ โลวันนี้ วันนี้วันเต้นเน่ๆนะคะแต่ดูรถหน้าโรงเรียน คนเยอะมากเลยป๊าป๊า เป็นยังไงคะ เน่ๆจัง
ตื่นเต้นไหมลูก
กล้องป๊าป๊าสีใสมาก โอ้โห จังๆเป็นยังไงบ้างลูก
พร้อมไหมวันนี้พร้อมไหม
คนเยอะมากทุกคนหน้าโรงเรียน
พร้อมไหมคะ
โอ้ดูนักเต้นตัวน้อยของแม่ ใช่ไหม วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นวันจบ เป็นวันจบนะคะเดี๋ยวแม่พาไปดูในข้างในโรงเรียน มาถึงหน้าโรงเรียนแล้ว มาถึงหน้าโรงเรียนแล้วก็มีดอกไม้ขาย โรงเรียนที่อำเภอนะคะเล็กๆ มีของกินขาย เขามีการซ้อมนะคะข้างในซ้อมแล้ว ว้าวข้างในเต็มเลย รถเต็มแล้วนะคะ นี่นะคะ โรงเรียนภูริตา ว้าว อ่ะยืนก่อนยืนก่อน ยืนก่อนยืนก่อนป๊าป๊ายืนก่อน ยืนก่อน เอา อ่ะ มาถึงแล้วนะคะคนเยอะมากไปลง โน่นจ้าง teacher แผ่ teacher แล้ว teacher มาแล้ว ว้าวบรรยากาศ ไปรอตรงไหนคะ
รอได้เลยค่ะเดี๋ยวจะเอาน้องไปผูกตัวในห้องค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค บรรยากาศนะ โอ้ ของเล่นเด็ก นี่เด็กๆเขา ไปแล้ว เฮ้ย ทุกคน น่ารักจังเลย หลุดอีกแล้ว เออ อะไรเดี๋ยวใส่ ให้ teacher ใส่ให้ดิหลุดบ่อยมากเลย หลุดบ่อยมากเลยอ่ะ มันหลุดบ่อยมาก มันหลุดบ่อยอ่ะ อ่ะเร็ว อ่ะเร็วอ้าว ไม่ทราบว่าทราบ อ๋อ เออเหรอ อ๋อ อ๋อ อ่าอ่ะเต้นเต้นเต้นแล้วเต้นแล้ว เออ เสียงมันดังลูกข้างนอกเสียงมันดัง อ๋อความวุ่นวายอ่ะเต้นเร็ว เออ เออ เดี๋ยวเธอดูเป็นนักหนาเออเด็ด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 อ่ะใส่ตูดจะนี่ใส่ตูดอ่ะเดี๋ยวนี่ใส่ตูดอ่า ใช่เสียงมันดังข้างนอกเสียงดัง อ่ะเต้นแล้วลูกเต้นแล้ว มันดังแค่นี้ลูกมันได้แค่นี้เสียงอ่ะ มือมองไม่เห็นเพื่อนมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น เต้นเพลงนี้ก่อนจังไม่ผลักเพื่อนไม่ผลักเพื่อน โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอโอ้โห อะเร็ว
มันยัง แม่หนูไม่ได้ยิน
โอเคโอเคไป เอาเสียงมัน เอาเสียงมันดังไปไปเร็วเร็วไปเร็ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห เอาเร็วเต้นเร็ว เออ เออ อยู่ๆกันเลยอยากเจอเธอขึ้นมาเอ้าจ้องตาเธอเหลือเกินเอออยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะ เออ โอเคนะคะ โอ้โห พอเพียงมาก โอ้โห เก่งจัง โอเค จบแล้วพอแล้วไงคะสัมภาษณ์หน่อย ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมคะ หนูตื่นเต้นไหมหนูตื่นเต้นเลยเหรอ ไหน เรียกเพื่อนมาดิหนูตื่นเต้นไหมถามเพื่อนดิ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากเลย เต้นแรงๆนะ โอเคไหมเต้นแรงๆนะแม่จะถ่ายคลิปไว้ให้ดู โอเคไหม ใส่โจทย์แรงๆนะ ดูเด็กๆวุ่นวายมาก ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ตื่นเต้นมาก
โอเค มันใกล้เกินไป ฮัลโหลดูฮัลโหล teacher เลยฮัลโหล ย่า อะไรปอเช่ปอเช่ทำไมตัดผมหล่อจังเฮ้ยปอเช่ตัดผมหล่อ ไปไปดูปอเช่ดิ ไม่เอา เฮ้ยดู ความวุ่นวายบันเทิงมาก
Sit down ก่อนครูมะนาวลง
นะ Sit down Sit down
แล้วฟังที่ว่าคิวต่อไปจะเป็นของใคร ถ้าเด็กๆเสียงดังจะไม่ได้ยินเสียงเลยลูก
อะไรเนี่ย น่ารักจังเลย น้องร้องอะลูก เราโตแล้วเราไม่ร้องหรอก บรรยากาศข้างหลังนะคะ ความวุ่นวายความบันเทิงนะคะ ของเพื่อนๆสนุกสนานมากเลยนะคะ แล้วก็จะวุ่นวายกับแม่อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่พาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากนะคะ ว้าว เป็นยังไง สาวๆเกลียวกราวเลย
เพราะมากเลยร้องเพลงเพราะมากเลย
เออ เขาไปประกวดหลายที่นะ เออ เขาออกงานเยอะมาก
เด็กตัวนิดเดียวเองร้องเพลงเพราะเพราะ
อืม
ในเวลานี้นะคะท่านประธานในพิธีนายธนโรจน์ แก้วสมบัติผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้ว ตามด้วยผู้สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
และขอเชิญผู้กล่าวรายนามยุวบัณฑิต นางสาวสิริพร สอการ ขอเรียนเชิญครับ
รายชื่อยุวบัณฑิตที่จบการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังต่อไปนี้ เด็กหญิงแพรวา มีทรัพย์
ปฐมนะคะ
รายนามผู้สำเร็จการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงประพิชยาภูการ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกโดยมีตัวแทนนำกล่าวเด็กหญิงสุพัชยาเปสาโก เหล่ายุวบัณฑิตและผู้สำเร็จการศึกษา กล่าวคำปริญญา
ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมก็ขอ เอ่อเปิดกิจกรรมมอบวุฒิบัตรและมอบเอ่อเกียรติบัตรให้กับผู้ที่จบหลักสูตรในชั้นประถมศึกษาปีที่หกณบัดนี้ครับ
ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกับเด็กๆได้เลย
การแสดง จบเด็กอนุบาลนะคะ ขออนุบาลสามนะคะ
คติพจน์ให้ติดตรึง ตระหนักถึงความสำคัญตลอดกาล
ขอวิหน้าเวทีถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกับเด็กๆได้เลยนะคะ
การแสดง จบเด็กอนุบาลนะคะ ขออนุบาลสามนะคะ
นักแสดงจะมีน้องมิลันน้องมีนาหนึ่งน้องมีนาสองน้องยูนิ ผู้ปกครองสามารถเดินมาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆเด็กอนุบาลของเราด้วยครับ
เอามา
เป็นการแสดง
สู้ๆลูก
อ่ะนักเรียนทำยังไงครับ
สู้
อ่ะขอบคุณครับหรือยัง
ๆโอเคไป
โอ้ยคิดถึงคิดถึงเธอไม่ถึงใจโอ้ยฉันอยากจะตายเธอมาเลี้ยวแล ไหนอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน อยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินอยากเชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือเปล่าหรือเปล่าคนที่น้องก็อยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิดไม่คิดจะถึงกัน โอ้ยไม่คิดกี่วันเธอจะหายไป รู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจ เดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกัน อยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินอยากเชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือเปล่าหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ อยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินอยากเชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือเปล่าหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือเปล่าหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
จบไปแล้วนะครับกับชุดการแสดงโอเคครับ
พอแล้ว
แล้ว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 
เฮ้ยก็บอกว่าพอแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
พอแล้ว พอได้แล้วไม่ต้องเล่นแล้ว โอ้ยอ่ะท่องเถอะ
แฟนพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังการแสดงมโหรีข้ามภพได้แล้วค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงมโหรีข้ามภพด้วยค่ะ
ใหญ่กันเลยทีเดียวครับ
ยิ้มหวานๆนะครับ
สำคัญ เชื่อมหัวใจนั้นเฮาสองมาเจอ ดัง ที่ทำ และเรียงมาด้วยความรัก ใจสองเฮาเข้าหากันบ่ว่าจะอยู่แห่งหนใด แม้บางคนต้องแยกจากลา บ่อาจได้คงคู่ดังหวังไว้ แต่หัวใจ คงมั่นในคำสัญญา กี่ภพชาติเราจากกันไปแต่สายแนนมันบ่เสื่อมมนต์คลายทุกถ้อยคำรำพัน บอกหา ยังดังก้องในใจ แม้วันเวลาที่ผ่านผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวียนและหมุนไป พอได้ แต่ในหัวใจ ยังคง ผู้หาเราได้ดวงชะตา ผ่านกาลเวลาทอเป็นเรื่องราว ผู้หาเราได้ดวงชะตา ผ่านกาลเวลาทอเป็นเรื่องราว ข้ามภพเพื่อมาสานต่อ ให้เคียงคู่จากนี้ตราบนานเท่านาน ดัง ที่ขับ และเรียงร้อยด้วยความรัก ใจสองเฮาเข้าหากันบ่ว่าสิอยู่แห่งหนใด แม้บางคนยังต้องแยกจากลา บ่อาจได้ครองคู่ดังหวังไว้ แต่หัวใจ คงมั่นในคำสัญญา ของชาติจากเราจากกันไป แต่สายแนนมันบ่เสื่อมมนต์คลายทุกถ้อยคำรำพัน บอกหา ยังดังก้องในใจ แม้วันเวลาที่ผ่านผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวียนและหมุนไป พอได้ แต่ในหั
หัวใจ ยังคง คนที่อยู่ในฝันมารับตา หัวใจยังคิดถึงและห่วงหา ฝากฟ้าช่วยนำทางให้เรากลับมาพบกันอีกครั้ง ตั้งแต่วันที่สองเราต้องจากการเวลาได้ผ่านและเปลี่ยนผัน แต่ใจนี้ยังมันอยู่ คือรอ แต่สายแรงมันบ่เสื่อมมันคลาย ทุกถ้อยคำรำพัน บอกรักยังคงดังก้องในใจ แม้วันเวลาที่ผ่านมาดูการเปลี่ยนเวียนและหมุนไป ก็ได้ แต่ในหัวใจ ยังคง แต่ในหัวใจ ยังคง
เอ้ยจะไปกรุงเทพแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนจบนะคะ พอดีแบบรีบมากนะคะ ไปกรุงเทพนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเนเน่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ